ที่ได้โจทย์มา มีคนไม่เอาฐานที่เคยฟัง เคยฟังแต่ท่อนฮุก ขออย่ายอมแพ้เคยฟังแต่
แต่ก่อน
มันก็ยัง ฉันยังจำไว้ ทำเพื่อใครสักคนฉันไม่ทำเพื่อความรัก
ร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจ
รักที่มันต้องจบมันก็ยังงดงามฉันยัง จำไว้ ตอนไหนวะ โอเคว่าไงโอเคไหม
แปลกๆไหม
ตอนไหนตอนไหนว่ามา อยากเป็นตอนไหนบอกเลย ตอนหลังหรือตอนไหนตอนแรก
พี่น้ำแข็งว่าตอนไหน
ว่าที่แปลกๆคือตอนอีตอนฮุกหลังๆอะ
เออ
ที่แบบว่าผัดกันร้องอะจะเอายังไงดีอะ ฉันได้ทำเพื่อความรัก
ผัดกันร้อง คนหนึ่งอยู่คนหนึ่งอยู่มุมอีกคนหนึ่งอยู่มุมนี้ไหมมุมไทยแยง
ทะแยงคิดเหมือนกันล่างบนแล้วพอจะเดินค่อยเดินขึ้นมาพอร้องอะแล้วค่อยมองหน้า
เออ
ตอนนี้ใช่ไหมแถวๆเนี้ย
อืม
ก็คือหลังจากนี้เฮ้ยสุดท้าย เดี๋ยวลองลองเป็น blocking ตรงนี้หน่อย
แต่มันจะหันมามองหน้ากันไม่ได้ถ้าหันมาก็จบเลยเพราะคนข้างอยู่ข้างหน้าจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
คือยังไงตรงนี้ส่งตรงตลอดเลยไหมพอหลังจากนี้คือตรงนี้เราเล่นกันแล้วไง แล้วหลังจากนี้เราก็ส่งตรงหรือจะแบบ ยังไงวะ
ใช่เพราะว่าไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
ไม่เคยเสียดายหันมาคำเดียวนะแบบหันมาบอกว่าไม่เคยเสียดายนะอะไรเงี้ย หรือยังไง
ก็ได้นะ
ลองเอาหาย้อนหน่อยหาย้อน
หาก หากย้อนคืนวันเวลาได้อีกครั้ง
ย้อน วันเวลาได้อีกครั้ง เราไป
อย่างไรฉันก็จะยอมให้เป็นเหมือนเดิม
ยอมให้ จะ
จะ
รัก
รักเธอเหมือนที่เคยทำ
เธอเหมือนที่เคยทำ
รับความเป็นไป
จนถึงนาทีสุดท้าย แล้วไงดีอะ
เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไร นี่แผ่นก็เดินไปก็ได้นะ
เนี่ยแล้ว คือเสร็จแล้วก็ เมื่อก่อนไปทิ้งไปเลยเหรอ
ก็แปลก
ไงดีวะ หรือพอจะ
หรือจะเดินเข้าหากันก็แปลกอยู่ดี
ถ้าจะพูดแบบเดินอะไม่ไม่ไม่อย่าอย่าใกล้กันมากเอาแบบประมาณประมาณเพราะแบบว่าก็ไม่ได้
มันไม่ใช่เพลงรักหวานแหวว
ใช่ ครั้งครั้งเมื่อก่อนใครรักมากเท่าไหร่ อ่ะเลือกมาว่าจะเอาฮุกเนี้ยส่งให้คน หรือว่า เล่นกันเองคือเล่นกันเองก็คือพี่ร้องนี่พี่จะมองหน้า Prae ก่อนเลยแต่พอฮุกนี้แล้วพอ Prae ร้องก็มองหน้าพี่แล้วพอถึงอันนี้ปุ๊บต่างคนก็ต่างส่งตรงเลยหรือว่าจะเอาอันนี้ส่งตรงและอันนี้ค่อยมอง แต่อันสุดท้ายอ่ะจะเอายังไง คือเราจะเข้ามาหากันไหมหรือมันเข้าไปแปลก
แพรแพรชอบคำร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องแต่หัวใจมากอะ เอาไง อยากแบบว่าตรงเนี้ยเล่นกันแล้วไอ้ประโยคเนี้ยหันออก
อืม ใช่แล้วที่มันต้องจบ คือให้พี่หันมาบอกว่า <coughs> สมมติอยู่ประมาณมินินะทำเพื่อใครสักคนฉันได้ทำเพื่อความรัก
ร้องให้ใครสักคน ฉันก็ร้องจากหัวใจ
รักที่มันต้องจบมันก็ยังงดงามฉันยังจำไว้
มันเหมือนเราเหมือนเราประชดกันด้วยเลย
เออเหมือนอยู่ดีก็หันไปปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนประชดว่าแบบทำให้ใครสักคนฉันได้ทำเพื่อความรักแล้วใครก็ประชดกลับเอาร้องให้ใครสักคนแพ้ก็ร้องจากหัวใจเหมือนกันอย่างเงี้ย
แล้วหันไปรักที่มันอะไรรักที่มันต้องจบ
มันนา
โอ๊ยคิดว่ากินยากกันเนี่ย คือตรงเนี้ยโอเคปะ จนถึงเนี้ยมามินิโอเคใช่ปะ อันเนี้ยเอาไงเลยอะถ้าแบบ คือ หรือจะเล่นกันเองหรือจะส่งยาวๆเลยไม่เล่นกันแล้ว เมื่อก็คือแบบดนตรีมันจะเงียบอะใช่ป่ะล่ะแล้วพี่ก็ตอนแรกไงวะ จนถึงนาที ตรงนี้เราเข้าหากันใช่ไหมหากย้อนมาอีกครั้งยังไม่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 
จะรักเธอเหมือนที่เคยทำรับความเป็นไป
นาทีสุดท้าย
ก็เคยรักมากเท่าไร ปัญหาอยู่นี่แหละ
ดนตรีมันเงียบด้วย
หรือจะท่อนนี้เล่นกันแล้วท่อนสอง
ใช่ว่าจะเล่นกันดีกว่าอ่ะเออหากย้อนมา เล่นเดินหากย้อน
คืนวันเวลาได้อีกครั้ง อย่างไรฉันก็จะยอมให้เป็นเหมือนเดิมจะรักเธอเหมือนที่เคยทำรักความเป็นไป
จนถึงนาทีสุดท้าย เมื่อก่อนเคยรักขี่อะไรก็ไม่รู้มันยังคงรักมากเท่านั้นตอนนี้ดนตรีแบบเมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันยังคงรักมากเท่านั้นก็คือจะใส่ใส่ไปให้อะเท่านั้นแต่ชีวิตมันต้องเป็นไป
เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุด
สบาย
มันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสีย
เฮ้ยตอนนี้พี่ร้องด้วยใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
เมื่อก่อนเคยรักมากเมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสียดาย โอ้โห เมื่อก่อน
เอามาก่อนมาก่อนมา
เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจ
ไม่เคยจะเสียดาย
โอ้โห
เมื่อก่อน
หลาดว่ะ
หืม
เหมือนเราพูดกันแล้วว่าไม่ไม่ได้เสียดาย
ก็คือไม่เสียดายแล้วดูดิเมื่อก่อนเคยรักมากเท่า
ทิ้งแพ้แพ้ก็ยืนเออ
เอาไงดีวะตรงเนี้ย
เราจะหันพร้อมกัน
ใช่เอาไปหัน เออมันมีคนดูอีกนี่หว่าว่า Prae หันส่งไปเลยหันแบบคือตอนนี้ข้างซ้ายใช่ไหมไปหันส่ง
แล้วคนดูข้างหลังเราอะ
ไม่ไปหันเนี่ยอะไรแพ้แพ้แพ้เล่นกับคนคนเลยนะคราวนี้แยกกันเล่นเลย คือไม่ต้องอย่าเพิ่งส่งตรงส่งตรงตอนหลังสุด
โอเค
อันนี้คือแบบพอ
เดินเดินวนอย่างนี้แล้วมาเจอกันตรงกลาง
อ่ะแล้วค่อยค่อยแบบทำเพื่อใครสักปั้ง ก็คือตอนแรกเราอยู่กันตรงนี้ตรงตรงนี้ใช่ไหมสุดท้าย แล้วพี่ก็ร้องเอ้ยอันนี้ดิเมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไหร่มันยังคง
อันนี้เราเดินคนละเดินเดินเดิน
อันนี้เฮ้ยอันนี้เดินไหนวะ อันนี้ยังอันนี้ยัง
ฮุกสองเดิน
อันนี้ยังอ่ะเมื่อก่อนอันนี้คือหลังจากจบนาทีสุดท้าย
เมื่อก่อนเคยรักมากที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสียดายโอ้
เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรมันเล่นเล่นแบบนั้นเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็นไป
เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียแค่ว่าตอนเรามาเจอกันเราน่าจะอะไรสักอย่างนิดนึงไม่งั้นมันจะเหมือนเดินจงกรมเหมือนไอ้เกรฟครับ
เดี๋ยวปุ๊บ
ยังคงรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียดาย โอ้
นี่แล้วทำเอ้ยพี่ต้องร้องด้วยนี่หว่าท่อนเนี้ย หรือเปล่าวะประสาทจะกิน
พี่น้ำแข็งต้องมันเคยจะเสียดายแล้วก็ทำไม่เคยสักคนนะ
ใช่ฮะ
ตรงนี้มันจะมีคอรัสเป็นทำไม่ใครสักคนกันนะ
ใช่ใช่อันนี้ฮุกนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เออนั่นแหละพี่ก็ร้องด้วยพระ Prae ก็ร้องเหมือนกันก็วนกันสบายดีใช่ไหมแล้วก็มาจบตรงนี้ ขอลองตอนหลังหนะครับ
เป็นที่ blocking ยากดี เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสียดายโอ้ ชายตาชายตาชายตาแล้วเดินผ่าน
ทำไมมันไม่มีทำ
นี่มันฮุกแรกไงฮุกเดินวน ใครสักคนฉันไม่ทำเพื่อความรักร้องให้ใครสักคนอ๋อฮุกเมื่อกี้เราต้องเล่นกันเราลืม
เนี่ยอันเนี้ยโอ้ยกดผิดครับ
แค่ว่าก่อนเราเดินไปอ่ะเรามองกันก่อนนิดนึงไหม
ไอ้ฮุกแรกคือพี่ดนตรีเงี้ยใช่ไหม แล้วก็พี่ก็มองหน้า Prae ใช่ไหมแล้วก็จึกจึกกึดแล้วก็ Prae ก็ร้อง แล้วทีนี้ก็เดิน วน
ก่อนแยกอ่ะมองกันนิดนึงไหม
อ่ะมอง
มันจะได้ดูเหมือนว่าแยกเพื่ออะไร
พอวนเสร็จอ่ะอย่าเพิ่งเข้ามาหากันมันจะมีท่อนไอ้นี่ไงตอนนี้
อ๋อเราก็แยกไปร้องคนละมุม
ใช่คือพ่อ Prae ไปโชว์เลยฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็อยู่ตรงกลาง ปับปับ มองหน้าปุ๊บ อันนี้ยังไม่เดินใช่ไหมฮุกเนี่ย แพ้ก็ยืน
เมื่อก่อน
อันนี้ใครร้องพี่ร้องใช่ไหม
หันหลังหากันแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรัก
คือตอนนี้หยุดนิ่งโชว์ไปเลย
หัวใจ
แต่ละคน
ไม่เคยจะเสียดายโอ้โห
ฉันไม่ทำเพื่อความรักร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจ มันคืออย่างนี้ ตอนนี้คือหันมาแล้วปะ
เดินเข้ามาไง ร้องเพื่อใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจหันกลับรักที่มันต้องจบเท่ากับว่าเราเราจะไปจบอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
เราร้องพร้อมกันแล้ว อ่า อ่า
เขาจะด่าไป blocking เราไหมเนี่ย
อีเดินเนี่ยเดินยังไงฮะเนี่ย คานต่ำสคริปต์ไป
skip มูลค่าค่ะ
โอ้ย
เราน่าจะเดินไปพร้อมกันนะแพ้ว่าอย่างน้อยๆ ก้มหน้าก้มตาไม่มองกัน
แล้วแยก หากย้อนคืนวันเวลาได้
อีก
อีกครั้ง
อย่างไรฉันก็จะยอมให้เป็นเหมือนเดิมจะรักเธอเหมือนที่เคยทำรักความเป็นไป
จนถึงนาที สุดท้าย เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไร
มันยังคงรักมากเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็นไป เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสียดายโอ้
มันยังคงรักมากเท่านั้นแต่ชีวิตมันต้องเป็นไป
เมื่อก่อนเคย รักเธอที่สุดมันยังคงรักเธอสุดหัวใจไม่เคยจะเสียดายโอ้
ทำเพื่อเพื่อเพื่อความรักร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจรักที่มันต้องจบมันก็ยัง ทำเพื่อใครสักคนฉันจะทำเพื่อความรัก
ร้องให้ใครสักคนฉันก็ร้องจากหัวใจรักที่มันต้องจบมันก็ยังงดงามฉันยังจำไว้